ป๊าด พิลึกพิลั่น โอ้โห หวัดดีครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับผมครับ ช่องอิสานบ้าน นายเพชรครับ มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งปลา ปลาน้อยเนาะ ปลาไหลขึ้นไหลลงครับ เป็นหมู่เป็นหมู่ มีแต่หมู่ใหญ่ๆ พุ้นนะครับ สังเกตเบิ่งทางใต้ครับ สังเกตเบิ่งดีๆ ครับ หมู่ปลาเข็ง หมู่ปลาขาวเนาะครับ หมู่ปลาน้อยนะครับ หลายหลาย พิลึกพิลั่นนะครับ พุ้นน่ะ อุ้ย ป๊าด พิลึกพิลั่น โอ้โห เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาครับ ท่านผู้ชมครับ มันขึ้นหรือมันลง มันขึ้น อื้อหือ พุ้นน่ะ อู้ย อื้อหือ ป๊าด ดำกึกผึกเลย หลายคักหลายแน่ ป๊าด ป๊าด มึงมันไหลขึ้นพุ้นน่ะ ปลาสูด กะพ้อปลาสูดครับ ไล่สวบกิน อื้อหือ ลูกปลาครับ ลูกปลาล้วนๆ ป๊าด ปลาหยังน้อนี่เนาะ อื้อหือ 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 โอ้โห อ๋อ พุ้นน่ะ โอ้ย ทั้งขึ้นทั้งลง ทั้งขึ้นทั้งลงครับ ไหลหลุดๆ ครับ สังเกตดูดีๆ นะครับ ที่น้ำครับ สังเกตเบิ่งจะดีครับ พุ้นน่ะ ป๊า ป๊า เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ปลาสูดก็ไล่สวบกินบัดนี้ อื้อหือ อื้อหือ อ๋อ ป๊า พุ้นน่ะ โอ้โห เดี๋ยวครับ โอ้ย มันสวบกินจนน้ำขุ่น ปลาสูดสวบกินครับ พุ้นน่ะ อ๋อ พิลึกพิลั่น อื้อหือ แม่นเบิดนะครับ พุ้นน่ะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย มันไหลขึ้น จักมันไหลขึ้นไหลลง ป๊าด พุ้นน่ะ ปลาแหม มีแต่ลูกปลาทั้งนั้นครับ ลูกปลาขาว พุ้นน่ะ ปลา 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 ลูกปลาขาว ลูกปลาอีไทย ปลาซิวก็มีครับ ปลาเข็ง อ๋อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ผมเบิ่งมันซอขึ้นมา พุ้นน่ะ อื้อหือ พุ้นน่ะ ไหลหลุดๆๆๆ อื้อหือ อ๋อ พุ้นน่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งฟากพุ้นเบิ่งครับ พุ้นฟากพุ้น ไปเบิ่งฟากพุ้นเบิ่งครับ โอ้ย พุ้นน่ะ สังเกตเบิ่งครับ ทางใต้พุ้นน่ะ อื้อหือ อื้อหือ สังเกตดูดีๆ ครับ สังเกตดูดีๆ ครับ อุ้ย หมู่นี่ขึ้นมาใหม่ หมู่นี่ อ๋อ พุ้นน่ะ เบิ่งครับ มันไหลขึ้นมา ทั้งไหลขึ้นมา ทั้งไหลลง อื้อหือ อ๋อ พุ้นน่ะ ค่ำแล้วครับ สังเกตดูดีๆ นะครับ สังเกตเบิ่งจะดีครับ พุ้นน่ะ อุ้ย เบิ่งๆ พุ้นน่ะ อุ้ย อุ้ย พุ้นน่ะ หมู่ปลาน้อยครับ ไหลลุดๆๆๆ มื้อหนึ่งไหลขึ้น มื้อหนึ่งไหลลง น่ะ ปลาสูด โอ้ย มันยังสวบอยู่พุ้นน่ะ ป๊าบ พุ้นน่ะ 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 ป๊าด ไหลลุดๆ สังเกตเบิ่งจับดีเด้อครับ พุ้นน่ะ ทางใต้พุ้นนะครับ ปลาน้อยแหม หมู่ปลาน้อยครับ พุ้น ไหลลงแล้ว อุ้ย เอ้า เอ้า ปลาสูดก็พอปลาสูดครับ ปลาสูดสวบกินครับ พุ้นน่ะ อุ้ย หลายพิลึกพิลั่น หมู่ปลา พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นนะครับ พี่น้องครับ พิลึกพิลั่น สังเกตดีๆ ครับ สังเกตดีๆ ครับ เนาะ ป๊าด เป็นหมู่ เป็นหมู่ ไหลลุดๆ ไหลลุดๆ ดูดีๆ ครับท่านผู้ชมครับ ดูปลา ดูปลา สังเกตดีๆ ครับ สังเกตดีๆ ครับ สังเกตดีๆ ครับ หมู่ปลาครับ หลั่งไหลๆ ครับผม ช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ ผมก็ขอฝากเนาะครับ ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามเนาะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์เนาะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ครับ มื้อนี้ครับ ช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ มื้อนี้ครับ หวัดดีครับ